รายการ เดอะคอมเมนต์ คนเห็นต่าง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเราจะไปเก็บเอาพวกคอมเมนต์จากกรณีต่างๆข่าวดังต่างๆที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตามรายการต่างๆอันนี้เป็นคอมเมนต์จากรายการ Hashtag คือเป็นแฟนคลับของ Hashtag เหมือนกันเพราะว่าสรุปดีมากนะวันนั้น Hashtag เนี่ยเขาพูดเรื่อง แบนดาราสลิ่มอ่าก็มีแฟนคลับมาแสดงความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แบนดาราสลิ่มเป็น Hashtag ก็โดนกันไปหลายคนคุณม้าอรนภาคุณเกลือคุณเหมี่ยวปวันรัตน์คุณทอบดารณีนุชก็ว่ากันไป เดอะคอมเมนต์คนเห็นต่างก็จะไปเก็บเอาคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังย้ำอ่านให้ฟังไม่แสดงความคิดเห็นอะไรทั้งนั้นรายการนี้ทำขึ้นมาสำหรับคนที่อยากอ่านคอมเมนต์แต่กูปวดตาเพราะมันตัวเล็กนะ คุณ เอส เค เอส ยู บอกเจ้าของช่องน่ารักแล้วน้องเหมียวก็น่ารักอันนี้ไม่เกี่ยวแก๊ปบอกชอบช่องนี้มากเพราะมีแมวเอออันนี้ไม่ใช่นี่ดีกว่าคิงมันทำอะไรให้มันน่าจะรู้ตัวดีมันหนีไม่พ้นหรอกเวรกรรมที่ทำไว้กำลังทำหน้าที่ของมันอ่ะ เค ที ขอขัดนะคะชอบจังหวะสุดปังปรังปังปี้ที่พี่พูดพูดแบบหน้านิ่งและคือหลุดขำฮ่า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 บีพัทจริงๆไทยเรารับเพศที่สามอย่างเท่าเทียมแล้วจนเพศที่สามหันกลับมาเหยียดเพศที่หนึ่งด้วยซ้ำจนมันไล่ไปแหกอืม เม้นต่อไปไม่อ่านชื่อ อย่าเรียกลุงพรชัยเลยครับเพราะคำนำหน้าเขาคือนายนายพรชัยนี่สิไม่เหยียดเพศด้วยอืม กงเล็บแมวอะไรวะเลื่อนผ่านไม่ได้เลยช่องนี้ต้องดูตลอดทำไม สวัสดีนะ ไออือหือ เออแมวสองตัวนี่มันคึกอะไรเนี่ยอ๋อตกใจหมดนึกว่าว่าเขาคุณน็อตเทอมทมนี่ยังขาดเจโจออฟหมอกล้องครับคนพวกนี้เกินเยียวยาสุดๆคุณธนินซี่กรรมที่เคยทำระยำในอดีตมันกำลังตามมาเช็คบินพวกมึงแล้ว คุณชนทิชาไอ้ไม่ดูพวกนี้มานานแล้วเบื่อพวกสลิม คุณบุญธรรมบอกว่าช่องยี่สิบสามเราไม่ดูเลยเพราะในปัญญานิรันดร์กุลก็เป็นอีกคนที่ไปร่วมกับกปปสชักนำเอาเผด็จการมาย่ำยีประเทศจนย่อยยับเป็นหนี้สินพลุงพลัง ก๊อปไงเลิกดูเป็นต่อมานานหลายปีแล้วครับ คุณวัชรีพูดออกเสียงชื่อคุณเหมียวปวันรัตน์ปวันรัตน์เป็นปวรัตน์ตลอดเลยหรือเราฟังผิดเองอืมว่าไป เอฟ เค เอฟ ที ดารากำลังใช้สิทธิหน้าที่สื่อที่มีมากกว่าชาวบ้านในการชี้นำคนให้มองความเป็นคนน้อยลงเพราะแนวคิดทางการเมือง คุณธัญกมลเจ้าของช่องยังน่ารักเหมือนเดิมโอ้ พีพีกิ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูกครับอืมไม่ใช่ละคุณทอยอีเมียวนี่โคตรเกลียดเลยสายตาอำมหิตมากสังเกตดีๆโอ้ยมองถึงสายตาเขาเนาะ คลิปนี้รู้สึกภูมิใจกับทัศนคติของคนรุ่นใหม่มากเป็นพิเศษ เมื่อก่อนสิ้นหวังกับประเทศมากแต่ตอนนี้โคตรดีใจจากคุณดัช คุณดุ๊กบอกลืมพูดถึงรายละเอียดของดารณีหรือท็อปหรือเปล่า การบินไทยบอกคุณนกเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเลิกดื่มโอวัลตินครับ อืม ว่าไป I love I love Cafe Racer ประชาชนที่พิพากษาแล้วต้องรับสภาพรับไม่ได้ก็เรื่องของคุณแล้วแหละครับ ตอนทำให้คิดสงสารคุณมากนะครับ แต่ก็แอบสะใจเล็กๆ คุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณไม่มีสิทธิ์ด่าประชาชน เพราะคุณหากินกับประชาชน คุณบอมไม้คลิปเหมียวกับท็อปพี่ดูกี่ทีมันก็ให้ความรู้สึกว่าระยำมาก คุณสุภกรดูคลิปเหมียวทุกทีสะเทือนใจทุกทีเสียใจแก่ครอบครัวลุงอาเกลครับ คุณ Not Forget บอกใครที่ชื่นชอบขนมโบราณในน้ำกะทิแบบพรีเมียม งดเข้าทวิตเตอร์ช่วงนี้ก่อนก็งดก่อน งดในที่นี้ก็คือยังเข้าได้อยู่ครับ คุณมินิบอกรู้สึกขำมาก คนรุ่นย่ายายบอกคนที่มาชุมนุมว่าพวกปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ด่าให้รัฐบาล ไล่จับขังคุก ทั้งทั้งตัวเองก็เสพสื่อ ด้านเดียว คุณ เค แอล เอาจริงๆเราเลิกดูเป็นต่อนานแล้วเหตุผลเรื่องเพศมันก็มีส่วนแต่ก็ที่ไม่ดูเพราะตัวละครมันไม่มีการเจริญเติบโตขึ้นเลย เนื้อเรื่องก็วนอยู่กับที่เดิมคือทำงานเที่ยวจีบสาวมีเรื่องจบมันน่าเบื่อสุดๆ คุณไพบูลย์แบนแบนแบนมีไม้ไล่ด่าคนที่เห็นตรงตรงข้าม ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งเด็กที่บริสุทธิ์ ไอ้ก้ามบอกใส่เสื้อบอลด้วยโคตรน่ารักครับน้อง เฮ้อ I am from Tokyo กะจะมาดูตอนเที่ยงคืนบินไปแล้วครับผม คุณวันลบพวกสลิมมีส่วนทำให้ประเทศเสียหายบ้านเมืองหกต่ำเพียงนี้ ยังไม่มีความรู้สึกอะไรเลยหรือ พวกดารายังตกงาน คุณแคซ่ามองแต่แมวเนี่ย มองเพลินดีนะขาดแมวนี่ดูไม่จบ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณซีโร่จริงๆเหมียวควรโดนคนแรกเลยนะอำมหิตซะขนาดนั้น คุณพิซซ่า สรุปมันทำตัวทรนงมานานแล้ว เหยียดเขาไปทั่ว คิดว่ายุมานาน พวกพ้องบารมีเยอะคนในวงการต้องยอมคน สรุปที่สองถึงเวลาพวกคุณพรชัยแล้ว คุณโกลาหลต่างประเทศชื่นชมไทยเรื่องสวัสดิการสุขภาพในช่วงโควิด ถามว่าใครเป็นคนต้นคิดบัตร สามสิบ บาทและกลุ่มอสม รัฐบาลชุดปัจจุบันบ่ายเบี่ยงไม่ตอบ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นที่อยู่ในรายการ Hashtag แท็ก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  รายการ The Comment คนเห็นต่าง เพราะความเห็นต่างสร้างประโยชน์